สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง copyright check นี่ Facebook ตอนนี้มีฟีเจอร์ใหม่ค่ะ นะคะ มีฟีเจอร์ใหม่เกิดขึ้น อีตรงที่เราโพสต์วิดีโอนะคะเราจะทำวิดีโอ 3 นาทีหรือว่ามากกว่า 3 นาทีนะคะอีตรงที่เราโพสต์วิดีโอนะคะจะมี copyright check นะคะ แล้วเราลองมันมีลูกศรนะคะเราลองกดลูกศรเข้าไปนะคะ แล้วมันจะมีขึ้นมาว่า copyright check นะคะ แล้วก็จะอธิบายเลยว่าอะไรคือ copyright check นะคะเขาจะเช็คให้เราเสร็จสรรพค่ะ เบ็ดเล่าให้ฟังนะ หลังจากที่อ่านแล้ว แล้วก็ถามว่าเขาก็จะบอกว่ามันทำได้ยังไงนะคะเราก็ทำได้ด้วยการ turn กดให้มันเป็นสีฟ้านะคะ กด copyright check ให้เป็นสีฟ้านะคะทางขวามือนะคะแล้วก็เซตเป็น default สำหรับในอนาคต คือตั้งไว้เลย ตั้งไว้ถาวร แล้ว Facebook จะเช็คให้เรานะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ในกรณีอย่างของพี่จุ๋มเนี่ย พี่จุ๋มทำ Reel มาเป็นเวลา1 ปีนะคะมาเป็นเวลา1 ปีกว่า แล้วได้รับเชิญด้วยนะ Facebook Reel ของพี่เนี่ย ได้รับเชิญ เพราะว่าพี่ไม่ได้ว่าไปก๊อปเข้ามาดุนเป็นดุนดุนเลย พี่ก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่น ใช่ไหมคะ แต่ว่า Facebook เนี่ยเขาถือว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมต่อคนที่ทำงานมานานนะคะก็แล้วเขามาเปลี่ยนของพี่ พี่ก็ทำ Reel ไม่ได้ เนี่ยพี่ถึงเห็นไอ้อันเนี้ย copyright check เนี่ยฮะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะเป็นตัวฟังก์ชันใหม่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งของ Facebook และผู้ creator นะคะเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาทั้ง Facebook และของ Creator ด้วยกันเองนะคะ เพราะน้องเวลาน้องไปใช้แอปอะไรมาทำเนี่ย จะได้เช็คเลย เช็ควันนั้นเลยนะคะ แล้วพอน้องกดเป็นสีฟ้าแล้วฮะให้ฟังก์ชันมันทำงานแล้วนะคะเขาก็จะเช็ค แล้วเขาก็จะส่งมาบอกเราว่ามันผ่านหรือไม่ผ่าน เราก็จะได้เปลี่ยนกันภายในวันรุ่งขึ้น ไม่มีการช้าไม่มีการเสียเวลานะคะ พี่ว่าดีออก แล้วก็อย่าลืมนะคะเวลาทำวิดีโอก็อย่าลืมไปเซตไว้นะคะ turn on นะคะไป turn on copyright check button นะที่เป็นกดไปแล้วมันจะเป็นสีฟ้านะคะเราก็เซตเป็น default แล้วแบบนี้เราก็จะไม่เสียเวลานะคะ จะได้รีบทำเงินทำทองกัน <laughs> น้ำขึ้นให้รีบตัก พี่จะบอกให้ฟังว่า Facebook เนี่ยนะคะแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ให้เงินมากที่สุดตอนนี้นะคะกำลังบูมมาก แต่ไม่รู้ว่ามันจะบูมไปนานขนาดไหน เพราะฉะนั้นน้ำขึ้นให้รีบตักรีบทำนะคะ เพราะว่าไอ้วิดีโอที่เราทำออกมาเนี่ยจะเป็นวิดีโอยาววิดีโอ reel วิดีโอ ภาพนิ่งอะไรก็แล้วแต่ มันจะเป็นโบนัส มันจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะสะสมนะคะ แล้ว มันก็จะเป็นรายได้ของเราเมื่อเราแก่เฒ่า นะคะ ตอนนี้วิดีโอ อาจจะยังไม่ฮิตติดอันดับ แต่เมื่อมีการยอมรับอะไรต่ออะไรกันออกมาสังคมเปลี่ยน นะคะ พี่จุ๋มหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย และไอ้ที่พี่จุ๋มพูดไปพูดไปแล้วมันเป็นจริงทั้งหมด <laughs> รับรองค่ะ เงินมันจะไหลมาเทมา อย่างเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยค่ะ ที่ได้เงินแสนน่ะไปดูอะน้องน้องไปดูนะไอ้ที่ได้เงินแสนน่ะไปดูซะ มันได้จริงๆอะไม่ได้พูดเล่น โอเคนะคะ นอนหลับได้เงินหมื่น ตอนตื่นได้เงินแสนนอน ยืดแขนหน้าดองมองท้องฟ้าได้เงินล้าน <laughs> โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาภาพมาลงค่ะ เอาภาพของcopyright check button มาให้ดูนะคะ